วันนี้พี่จะพามาดูการเพาะชำต้นกล้าของใบยานะจ๊ะ เขาเป็นยาเส้นนะ นี่ พี่ๆเขาทำใบยากัน4 เดือนนะจ๊ะ หลังจากที่ปลูกข้าวกันแล้ว 4 เดือนเขาก็มาทำใบยา ใบยาสูบอะจ๊ะ ไอ้ที่เป็นใบแล้วก็เอามาหั่นเป็นเส้นๆตากแดดอะจ๊ะ ที่เขาเอาไปมวนๆสูบกันอะ อันนี้เป็นต้นกล้าของเขานะคะ ป้าคำปัน สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ ปลูกกี่วันจ๊ะต้นกล้าถึงจะเอาไปลงที่นาได้อะ
60 วันถึง 40 นี่แหละค่ะ
60 วันถึง 40 วัน
จ้ะ
แล้วพอเอาไปลงแล้วเนี่ย กี่เดือนถึงเราจะได้ทำผลผลิตของเขาอะคะ
มันอยู่ที่ประมาณครึ่งเดือนสิ
2 เดือน 2 เดือน
2 เดือน 2 เดือนเก็บ
เด็ดยอด
เก็บ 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 เอายอดออก
อ๋อ มันเด็ดยอด เด็ดยอดเหมือนใบชาใช่ไหมจ๊ะ
เออ เด็ดทิ้งไปเลย
อ๋อ
ยอดเอาทิ้งไปเลย
อ๋อ ยอดเราไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
อ๋อ แล้วเราเอาตรงส่วนไหนเขาจ๊ะ
เอาตรงที่มันจะมีใบอยู่อีกต่างหากนี่ไง มันเป็นต้นของมันอยู่แล้วใช่ป่ะ
จ้ะ
เราถ้ามันโตขึ้นเราก็เด็ดยอดมันทิ้งเลย เพื่อจะให้ใบยามันแก่
อ๋อ
จะได้เอาไว้เก็บ
ให้ใบอย่างเงี้ยเขาแก่
อืม
แล้วก็เอาใบที่แก่ๆอะ
ใบที่แก่มาเก็บ แล้วก็มาฉีก ฉีกก้านมันทิ้ง
อ๋อ
แล้วก็เอาใบมันไปหั่น หั่นเป็นเส้นยา
หั่นเป็นเส้นยา เขาเรียกยาฉุนใช่ไหม
ยาสูบ
ยาสูบ ที่บ้านเราเรียกยาฉุนน่ะ ไอ้ที่เป็นเส้นๆน่ะ
มันจะ
เรียกเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเนอะ
เหมือนกัน
แล้วเอามาหั่นเป็นเส้นๆนี่คือหั่นด้วยมีดเองหรือว่าที่เครื่อง
หั่นเครื่องทำเกษตรของเรานี่แหละ
อ๋อ มีเครื่องหั่นใช่ไหม
เครื่องหั่น
แล้วต้องเอาไปตากแดดด้วยไหมจ๊ะ
ตากแดดจ้ะ
ตากกี่วัน
ตากวันเดียวแห้ง
มีโรงมารับซื้อหรือว่าเราเอาไปวางขายเอง
เขามารับซื้อกับบ้านเรา
อ๋อ ก็แปลว่ามีเบอร์กันอยู่ประจำ ก็คือค้าขายกันอยู่ตลอดทุกปีใช่ไหมจ๊ะ
ทำตลอดทุกปี ค้าขายกันประจำ
จ้า อันนี้คือวิถีชาวบ้านน้ำก้อนะจ๊ะ บ้านเหมืองใหม่พัฒนาที่พี่มาอยู่นะ ก็เขาก็จะทำกันแบบนี้นะจ๊ะ
อาชีพส่วนมาก
อาชีพเกษตรกรจ้า
หล่มสัก แถวหล่มสักเราก็จะทำเกษตรนี่แหละ เกษตรใบยา
เกษตรใบยานะจ๊ะ
ทำใบยาสูบ
นี่นะจ๊ะ มาให้ดูบรรยากาศ อันนี้ที่เขาทำกันอยู่นี่คือเขาเด็ดหญ้านะคะ เอาวัชพืชออก
ถอนหญ้ามันทิ้ง
ถอนหญ้าวัชพืชออกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปแย่ง
ต้นกล้ามันเล็กอยู่แล้วถอนหญ้าทิ้ง จะได้โตเร็ว
ต้นกล้าจะได้โตเร็วนะจ๊ะ เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านของบ้านเหมืองใหม่พัฒนาน้ำก้อหล่มสักนะจ๊ะ ให้ดูบรรยากาศจ้า นี่ก็คือภูเขานะ วิวภูเขา ส่วนนี้ก็คือเดินขึ้นมาทางบ้านพี่นะจ๊ะ
ไหม มาทำงานจะได้เป็น นั่นเลยให้ทำการ
นี่จ้ะบรรยากาศ ด้านนู้นเขาก็เตรียมความพร้อมที่จะปลูก
เลย
ด้านนู้นเขาปลูกต้นยาเหมือนกันหรือเปล่าจ๊ะพี่แกะ
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ เห็นเขาเอาฟางมารดน้ำน่ะ
เราต้องเอาฟางลงก่อน
อ๋อ ต้องเอาฟางคลุมลงก่อน
เอาลง
แล้วถึงจะปลูกเอาต้นกล้าเราไปลงเหรอจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ซูมให้ดูนะจ๊ะ
เผื่อดินมันจะไม่ได้แห้งเร็ว เดี๋ยววันปลูกก็เดินมาดูอีกที
โทรเรียกหนูนะ
จ้ะ
นี่เขาก็ จะรดน้ำฟางนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาฟางคลุมดินไว้ก่อนให้ชุ่มชื้น เตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าจ้ะ เดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะ แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะจ๊ะ ดูเมฆ เห็นเมฆไหม เห็นเมฆ เห็นภูเขาไหม แดดร้อนมาก แต่ว่ามันไม่อบอ้าวนะ เพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่รอบไปหมดเลย แล้วมันก็มีลมเย็นโชยๆ แต่ว่าถ้าไม่กางร่มอ่ะ พี่ดำอยู่แล้วนะ พี่ก็จะมืดมากกว่านี้อีกเลยอ่ะ นี่จ้า บรรยากาศบ้านเหมืองใหม่พัฒนาน้ำก้อหล่มสักเพชรบูรณ์นะจ๊ะ
ร้อนแต่บรรยากาศมันดี